กลิ่นเขาโอเคมากเลยค่ะ หอมแล้วก็รสชาติดีมากเลย สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆไปทำแกงป่าปลาสับค่ะ สูตรทำขายหน้าร้านเจ๊วุ้นเนาะไปตามไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างตามเจ๊วุ้นมา นี่ค่ะ วันนี้เจ๊วุ้นจะพามาทำนี่นะคะ อันนี้เป็นปลาสับนะ ไม่ใช่ปลาบดนะ ไม่ใช่ปลาขูดด้วย เป็นปลาสับค่ะ แบบนี้นะเจ๊วุ้นซื้อมาเนี่ยถุงหนึ่ง1 กิโลค่ะ60 บาทนะซื้อมาจากตลาดไทยเนาะ เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ใบมะกรูด นี่ค่ะพริกชี้ฟ้าเนาะ สีเขียวสีแดงค่ะ อันนี้กระชายค่ะ พริกไทยเนาะนี่แบบนี้พริกไทยอ่อนค่ะ เราหั่นไว้แบบนี้เลยนะ เจ๊วุ้นเนี่ยซื้อมาเป็นแพ็คเนาะ แพ็คละ10 บาทซื้อมา3แพ็คค่ะ แบบนี้นะถั่วฝักยาว นี่ค่ะ ใบกะเพราค่ะ ใบกะเพราก็ได้หรือใบยี่หร่าก็ได้นะเจ๊วุ้นได้ใบกะเพรามานะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ค่ะมะเขือเปราะมะเขือเปราะนี่เราจะต้องเอา น้ำแล้วก็เกลือ ใส่ลงไปแล้วด้วยกันแล้วก็คนๆแล้วก็หั่นมะเขือเปราะใส่ไว้แบบนี้นะ มะเขือเปราะเราจะได้ไม่ดำเนาะแล้วก็กดๆเขาไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างอีกทีเนาะเครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะ น้ำปลา ผงนัวค่ะ ใครไม่กินไม่ใส่เหมือนเดิมเลยเนาะรสดีค่ะ เกลือแล้วก็น้ำตาลเจ๊วุ้นจะใส่แกงป่าของเจ๊วุ้นจะใส่น้ำตาลนิดนึงนะเพื่อจะไม่ให้มันเค็มโดดเนาะเพื่อให้น้ำซุปของเราจะมีรสชาตินัวนะแบบพริกแกงเนาะพริกแกงเจ๊วุ้นจะใช้พริกแกงหยาบนะแบบนี้ค่ะ โอเคไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกของเจ๊วุ้นเลยนะเจ๊วุ้นจะตั้งน้ำแล้วก็เอานำใบมะกรูด ใส่ไว้ในน้ำนะแล้วเราจะนำปลาสับ นำลงไปใส่ในน้ำร้อนเดือดเดือดเลยเพื่อจะไม่ให้เขาคาวค่ะแล้วเราจะเอาอะไรตักขึ้นมาเนาะ ใส่ไปแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ หาอุปกรณ์มาบี้บี้เขาค่ะ เราจะมานำมาลวกแบบนี้ก่อนเนาะ ช่วงนี้หน้าหนาวเนาะอากาศเปลี่ยนเจ๊วุ้นก็เป็นไข้ไปหลายวันอยู่ <laughs> ป่วยไปหลายวัน อากาศเปลี่ยนช่วงนี้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะ นี่ค่ะเราจะนำปลาสับของเรานะคะ นำมาลวกในน้ำ ใบมะกรูดแบบนี้นะเพื่อจะไม่ให้เขาคาวค่ะ หนึ่งรอบนะก่อนที่เราจะเอาไปแกงนะไม่งั้นมันจะมีรสชาติที่แบบว่าค่อนข้างจะคาวนิดนึงนะ เพื่อความมั่นใจของเราเนาะ เพราะว่าเราซื้อมา ถ้าเป็นปลาธรรมชาติที่เราหามาได้เนี่ย แล้วเราเอามาสับ อันนี้เราก็ แต่ว่าทำแบบนี้ก่อนมันก็จะดีนะคะ น้ำมันจะไม่ได้มีแบบกลิ่นคาว สมัยเด็กๆคุณยายชอบทำให้ทาน ลวกไปให้เขาเดือดค่ะ เนี่ยแบบนี้ ใส่ไปแบบนี้ให้เขาเดือดก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะช้อนเขาขึ้นมาค่ะ เจ๊วุ้นอ่ะจะใช้ตะแกรงรูแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะเทใส่ตะแกรงรูเลย พอเริ่มเดือดแบบนี้แล้วนะ สุกแล้วจะนำไปเทค่ะ เดี๋ยวเจ๊วุ้นเอาไปเทก่อนนะ เดี๋ยวมาให้ดู อันนี้เนี่ยเจ๊วุ้นก็เอามาเทใส่ตะแกรงรูไว้แบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำแกงที่กระทะกันเนาะ เสร็จแล้วเราจะแกงแล้วนะ เอาน้ำใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่ไปเพื่อเราจะผัดพริกแกงก่อนนะ เจ๊วุ้นจะใช้ประมาณสัก4 ขีด ประมาณนี้นะ เจ๊วุ้นจะผัดกับน้ำนะคะ เพื่อให้พริกแกงเราสุกซะก่อนนิดนึง ผัดพริกแกงแบบนี้ก่อนนะคะ ในน้ำก่อนนะ ให้เขาค่อนข้างมีกลิ่นหอมขึ้นมาก่อน ไม่ใช่แบบว่าเราจะแกงป่าเราก็เอาน้ำใส่แล้วก็ใส่ลงไปเลยเนี่ย ก็ได้นะ บางร้านเขาก็ทำแบบนั้นนะ แต่ว่าเจ๊วุ้นไม่ได้ทำแบบนั้น เจ๊วุ้นจะทำให้พริกแกงกับน้ำของเราอะตรงเนี้ยผัดให้หอมก่อน แล้วเราถึงจะเอาน้ำใส่ลงไป เพื่อจะพริกแกงเราจะได้ไม่มีกลิ่นนะ ให้ค่อนข้างแบบว่าพริกแกงสุกมีกลิ่นหอมๆก่อน แต่ว่าเราไม่ได้ใช้น้ำมันนะ ใช้น้ำ เอาแบบนี้มาแบบแห้งๆ มาป่วยกันนะนี่เลย เนี่ยพริกแกงก็มีกลิ่นหอมค่ะ รับรองได้เนาะ จริงๆนี่ทำให้แบบเครื่องแกงของเราแบบว่าไม่มีกลิ่นแบบนี้โอ้โหไม่มีกลิ่นโอ้โหมาดู ให้สุกก่อนค่ะ ให้มีแบบว่ากลิ่นหอมอ่ะ พอพริกแกงเราได้ที่แล้วแบบนี้นะ เราก็เอาน้ำใส่ลงไปค่ะ คนชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยกะนะคะ ปริมาณเนาะ อันนี้ของเจ๊วุ้นใช้เนื้อปลา2 กิโลนะ นี่ค่ะ พอเราใส่น้ำแกงแล้วนะ เราก็จะปล่อยให้ของเขาเดือดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อปลาลงไปเนาะ ค่ะ พอน้ำแกงเราเดือดแล้วนะ เจ๊วุ้นก็จะใส่ปลาลงไปเลย ค่อยๆใส่นะ เวลาใส่มันจะกระเด็นใส่ตัวเองเนาะ ค่อยๆใส่ค่ะ มีอะไรตัวช่วยนิดหนึ่ง ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปให้หมด แล้วเราทำแบบนี้มันจะทำให้รู้สึกว่าเราจะไม่มั่นใจแล้วว่ามันไม่คาวแน่นอนเนาะ เสร็จแล้วเจ๊วุ้นก็ ปลาเราก็สุก ประมาณหนึ่งแล้วเนาะ อันนี้เราก็ปรุงไปเลยนะคะ อันนี้เจ๊วุ้นจะใส่เกลือ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะ ใส่ลงไปก่อน เดี๋ยวเราจะค่อยชิมอีกทีเนาะ น้ำตาลเจ๊วุ้นจะตัดหวานนะ 1 ช้อนค่ะ รสดีค่ะ 2 ช้อน ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะชิมเนาะ ผงนัวค่ะ 2 ช้อนนะ ใครไม่กินไม่ใส่นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ เจ๊วุ้นกินแล้วก็ทำขายด้วยก็ใส่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำปลา น้ำปลานี่เจ๊วุ้นจะใส่ก่อนนะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะเนาะ อันนี้เจ๊วุ้นกะเอานะ ประมาณนี้ อันนี้ทัพพีก็จริงแต่เราใส่แค่นี้นะ เพราะว่าเวลาใส่ช้อนโต๊ะเนี่ยมันชอบกระเด็นออกข้างนอก อันนี้เราตวงอย่างนี้มันจะถนัดกว่าค่ะ แล้วแต่ใครจะตวงเลยนะ อันนี้จ้ะ 3 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ เราก็จะเริ่มใส่ผักเลยนะ ใส่ผักที่สุกยากก่อน เจ๊วุ้นก็จะใส่มะเขือลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลย พอปรุงเรียบร้อยแล้วเราใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ เร่งไฟเลยนะ เวลาใส่ผักแล้วเนาะ โอ้ กระทะเบ้อเร่อเลย <laughs> ใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ ถั่วฝักยาวที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ แกงง่ายๆเลยเนาะ ลูกชิ้นแกงปลาสับค่ะ ยิ่งบ้านไหนเนาะหาปลามาได้นี่แกงแบบนี้อร่อยมากเลยนะ สมัยก่อนบ้านเจ๊วุ้นนะคุณยายชอบทำให้ทานอร่อยมาก แกงบ้านๆแต่อร่อยค่ะ เสร็จแล้วเจ๊วุ้นจะชิมก่อนนะคะนี่ เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะเติมเค็มอีกนะ เพราะว่า เครื่องเราเยอะเนาะ ความนัวก็พอได้แล้วเนาะ ใส่เกลืออีกสักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ จะตามด้วยน้ำปลา อีกประมาณ 2 ช้อนค่ะ เพราะว่ามันเยอะเนาะ เต็มกระทะนี้เลย ซื้อมา 2 โลเจ๊วุ้นแกงทีเดียวเลย ปกติเจ๊วุ้นจะแกงแค่โลเดียววันนี้แกง 2 โล น้ำแกงเราก็เดือดได้ที่แล้วนะ รสชาติโอเคแล้วเจ๊วุ้นชิมแล้วเนาะ นี่ มะเขือเราก็ขาวๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่เครื่องแกงเผ็ดเลย ใส่ลงไป ใครแกงน้อยก็ลดปริมาณค่ะ เจ๊วุ้นแกงเยอะเนาะ กระทะเบอร์ 22 เต็มเลยอะวันนี้ <laughs> ปกติไม่เคยแกงเต็มขนาดนี้ค่ะ อันนี้ซื้อมา 2 กิโลแกงหมดเลย ปกติเจ๊วุ้นจะแกงแค่โลเดียว ตอนนี้ส่งกลิ่นหอมเลย บอกเลยว่าหอมมาก หอมเครื่องเทศเนาะ เครื่องเทศแบบใบมะกรูด พวกแบบกระชายนะ หอมกลิ่น นี่ นี่ โอ้โห รสชาติหน้าตาน่าทานมากเลยดู หอมมากเลยค่ะ แกงป่าของเรานะ เราใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะ ถ้าใครมีใบยี่หร่าก็ใส่เลยนะ หอมเหมือนกันค่ะ นี่ โอ้ เต็มกระทะ เกือบล้น <laughs> 2 กิโลเกือบล้น ปกติเจ๊วุ้นน่ะทำโลเดียว หน้าตาน่าทานมาก ดู ดู กลิ่นเขาโอเคมากเลยค่ะ หอมแล้วก็รสชาติดีมากเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เจ๊วุ้นก็จะพาไปตักนะ เหมือนเดิมเลยหน้าร้านเจ๊วุ้นเนาะ 30 บาท ตักยังไง นี่แบบนี้เลยค่ะ แกงป่า นี่ค่ะ แกงป่าปลาสับร้านเจ๊วุ้นก็เสร็จแล้วนะ เจ๊วุ้นทำแบบนี้เนาะ นี่ แบบนี้เลยค่ะ เจ๊วุ้นก็จะมาตักให้ดูนะคะ 30 บาทเนาะ ปลาสับนะ ไม่ใช่ปลาบดนะคะ มันเป็นปลาสับ บางบ้านมีปลา ปลาเองก็สับเอง หนูก็อร่อยเหมือนกันนะ นี่ค่ะ เจ๊วุ้นก็มาตักให้ดูแล้วนะคะ เจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะ สวัสดีจ้า ไปแล้ว นี่ หน้าตาแบบนี้เลย น่ากินมากมาย เนาะ เครื่องแน่นๆ เลยค่ะ